เขาเรียกว่าอะไรเทียน่าคันนี้
อา
เรียกว่าช่วงล่างนี่นุ่มมาก
อาเรียหลัง
แต่ที่ชอบมากที่สุดคือท้ายของเทียน่าพี่พรแบบ
อืม
โอ้ไฟเลี้ยวเขาแบบ
ภายในยังดูใหม่มากๆเลยเนาะแบบว่าหลังคาอะไรเงี้ยก็ยังสีแบบว่าสะอาด
รถมือเดียวด้วยคันนี้
อา
เดิมๆเลย ความหรูหราในทุกเส้นสายและความสบายใจในทุกการเดินทาง
กับ NISSAN TEANA 2.0 XL Sport NAVI ปี 2014
พบกับคู่ซี
ซู
ซูโม่
โม่
เทคเดียวเลย <laughs> โอเค
<laughs> วันนี้มาซีดาน
มาวันนี้ ใช่นะฮะ
ซีดานไซส์กลาง
หัวเราเปิดว่าความหรูหราก็พ้นไม่พ้นเลยกับ D segment
ใช่ รถผู้บริหารมาอีกแล้วมาได้ราคาเบากว่าเดิมอีก
ใช่แล้ว ใช่ฮะแล้วบอกว่ารถไทยนี้นะฮะเป็นรถที่นุ่มนวลที่สุด
อ่า
แล้วยี่ห้อเขาเรียกว่าอะไรเทียน่าคันนี้
อ่า
เรียกว่าช่วงล่างนี่นุ่มมาก
อ่าเรียกว่าเป็นรถไซส์กลางไซส์ผู้บริหารที่แบบว่าผ่อนเบาๆแต่ว่า
ใช่
option แล้วก็แบบว่าการขับขี่เนี่ยแบบดีมากเลยเนาะ
ใช่แล้ว เต็มๆเลยอ่ะ
เต็มๆอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันฮะ
มา ดูอ่ะภายนอกมีอะไรบ้างคะพี่การ์ดคันนี้
ตัวนี้นะครับเป็นเทียน่าเป็นตัวสปอร์ตเนาะได้ navigator แล้วนะครับบอกเลยว่ามันเป็นตัว
อ่า อ่า
minor change ละที่รหัสเขาเรียกกันว่า L33 ละ
อา
ก่อ่นหน้านี้จะเป็น J32 change แล้วจะเป็น L33
อ่า อ่าหน้าเชนมาเรียบร้อย
ก็ได้จากการกระจังหน้าแบบโครเมียมอย่างหรูเลยฮะ
อ่า
แล้วหน้ารถที่พรดูฮะทั้งไฟโปรเจคเตอร์ก็ได้ไฟตัดหมอกก็ได้นะฮะใหญ่มาก
อ่า ก็คือเรียกว่าได้ดูความหรูหราเหมือนกับว่าพอขับปุ๊บรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นรถผู้บริหาร
ใช่ ดูมีตังหน่อยอะฮะอ๋อแต่ค่างวดแบบอุบไว้ก่อน
อ่า โอ้
เดี๋ยวมาดูด้านข้างครับพี่พร
โอเคมา ครับ
ก็จะได้เส้นสายนะฮะแบบโครเมียมเลยฮะ
<laughs>
หูช้างก็ได้แบบไฟเลี้ยวนะ
เออโอเค
คันนี้ได้กล้อง360องศาด้วย
อ่า
แป๊บนะใช่เปล่า ใช่
ใช่
เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะพี่พรนี่ฮะได้เส้นสายโครเมียมเลยฮะหูช้างได้ไฟเลี้ยวแล้วมีกล้อง360องศาแถมยังได้ล้อแม็กขอบ17 นิ้วแล้ว
อ๋อ โอเค โอเค เส้นสายเมื่อกี้ไม่ action ไม่ใหญ่เท่ารอบแรกขอเส้นสายใหม่
ได้แบบเส้นสายนะ เดี๋ยวจะเมื่อยฮะ
โอเค โอเค
มือจับก็เป็นแบบโครเมียมแล้วอันนี้ได้กุญแจ
โอเค
keyless แล้วด้วย
โอเค ออปชั่นมาเรียบร้อยแล้วเนาะมาดูข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใช่ แต่ที่ชอบมากที่สุดคือท้ายของเทียน่าพี่พรแบบ
อืม
โอ้ไฟเลี้ยวเขาแบบโฉบเฉี่ยวมากเลยฮะ
<laughs>
แถมข้างหลังเนี้ยได้เป็นแบบสปอยเลอร์อันนี้เขาเรียกว่าทรงตูดเป็ด
อา โอ
ใช่มีโครเมียมตัดหน่อยโอ้โห
้ ตู ดเป็ดมันตูดเป็นยังไงนะ
ก็นี่ฮะตูดเป็ด
<laughs> อ๋อเออเหมือน
ไม่ใช่ละ <laughs> ดูท้ายกันหน่อยดูท้ายกันหน่อยฮะ
อา โอเค ปึ้งนี
ก็ควบคุมด้วยรีโมทแล้วใช่
่ ใช่สามารถใช้รีโมตกดเปิดได้แล
ใช่นี่ฮะรถไซส์ใหญ่เขา
้ว อา
ชอบใส่ถุงกอล์ฟกัน
ใหญ่มากจริงๆใหญ่สุดๆอะเออ
ใหญ่มากกว้างมาก ใช่แล้วเบาะพับ 60-40 ได้แล้วด้วย
เรียกว่าแบบถ้าใครที่อยากจะแบบว่าได้รถไปแบบว่าขนของอย่างบางคนแบบว่าวันธรรมดาขับรถไปทำงานแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์อะบางทีแบบพาครอบครัวไปเที่ยว
ครับ ใช่ ใช่
บางคนเล่นเซิร์ฟบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบอกเลยว่านี่ไม่ต้องไปล้วงเปิดฮะดึงแค่นี้ฮะ
เออ เออโอ้โฮ
แล้วก็ ขยับนิดนึงเบาะมันก็พับได้แล้ว
เออ โอเคเรียกว่าแบบว่าขนของก็แบบว่าสะดวกสบายเล่ยเนาะ
ใช โอ้โห
โอเค
ข้างนอกว่าหรูหราหมาเห่านะฮะไปดูข้างในกันเลยฮะ
ไปดูข้างในกันดีกว่าไป มาดูภายในกันบ้างดีกว่า คันนี้ก็ เบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะ คุมโทนดำตัดกับหลังคาสีเบจก็ทำให้แบบว่าดูแบบว่าไม่แบบไม่แคบเนาะ
ใช่
ดูโล่งโปร่งแล้วก็ Push Start มาเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นปี 2014 นะคะPush Start มาเรียบร้อยแล้วก็เบาะ เนี่ยภายในนะคะสำหรับเบาะผู้ฝั่งคนขับเนี่ยก็คือเป็นปรับไฟฟ้าด้วย8ทิศทางเลยนะ
นี่ฮะแต่คนนั่งก็ยังได้อยู่ฮะ
อา
รู้สึกของพี่พรนี่
แล้วก็มี Memory Seat ด้วยใช่สำหรับใครที่แบบว่า
Memory Seat แล้วด้วย
มีคนขับรถ หรือว่าแบบว่าอาจจะใช้ขับกัน2คนทั้งแบบสามีภรรยาเนี่ยก็คือสามารถที่จะ
ครับ
Memory Seat ได้2ตำแหน่งเลยนะคะก็คือสะดวกสบายมากแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมี Cruise Control มาเรียบร้อยแล้ว
ครบเลย
Multi Function เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าจอก็เป็นแบบว่า Touch Screen เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ
จากโรงงานเลยนะฮะ
ใช่ แล้วก็มี Navi ด้วย มี Navi มาให้เรียบร้อยแล้วก็แบบว่าในส่วนของพวก accessory อื่นๆที่วางแก้วที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยก็ มีมาตรฐานเนาะกับราคาเบาๆจริงๆคันนี้นะคะ
ใช่ แต่ชอบเทียน่ามากเลยพี่พรเนี่ยเรื่องเก็บรายละเอียดนะไม่ว่าจะมือจับช่องแอร์เนี้ยได้เส้นโครเมียมหมด
อืม เอ อ ก็จะเป็นแบบว่าได้เส้นโครเมียมทำให้ดูหรูหราเนาะนี่มีกล่องเก็บแว่น
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
พวงตรงที่ส่องกระจกก็มา
มีให้ใช
มี่ให้มีไฟมาเรียบร้อยเนาะ
ใช่ ไฟในตัวเลย
ภายในยังดูใหม่มากๆเลยเนาะแบบว่าหลังคาอะไรเงี้ยก็ยังสีแบบว่าสะอาด
รถมือเดียวด้วยคันนี้
อา
เดิมๆเลย
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปค่างวดกันดีกว่านะคะ
ได้ครับ
NISSAN TEANA คันนี้นะคะ ออปชั่นจัดเต็มได้รถผู้บริหารขนาดเนี้ยค่าตัวเบาๆแค่ 298,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โหผ่อนแค่ 5,000 นี่เรียกว่าได้ไปคุ้มมากเลยได้รถไซส์ใหญ่ด้วยออปชั่นเต็มด้วยนะฮะ
ถ้าใครอยากได้นะคะ รีบติดต่อมาเลยที่ Sumo Car อ่อนนุช80 นะคะ
ครับแล้วมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงนะใครอยากแบบเห็นรถจริงไม่สะดวกมาไม่ได้นะเรามีเจ้าที่นะฮะน้องเซลล์นะคอยวิดีโอคอลให้รอบคันเลยนะฮะแล้วก็
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่ inbox เรานะคะ หรือว่าทิ้งเบอร์ไว้ใน inbox น้องจะรีบติดต่อกลับเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเนาะ
ครับ
ไม่สะดวกวิดีโอคอลหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราส่งคลิปให้ก็ได้นะคะ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อจัดไฟแนนซ์ทำไงพี่การ
ก็ติดต่อน้องมาครับไฟแนนซ์ไปถึงหน้าบ้านท่านแล้วจัดฟรีส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านนะ ก่อนจากกันนะฮะฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะครับผมเราพยายามเอารถมารีวิวตลอดเลย
ใครอยากดูคันไหนนะคะ หรือว่าอยากดูรุ่นอะไรหรือมีคำถามอะไรบอกเรากันมาหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่ายังคอยดูกันอยู่นะ
วันนี้การกับพี่พรลาไปก่อนครับกับคู่ซี
ซูโม่